10 นักแสดงชายจีนน้องใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมในปี 2023 หลังจากที่แอดได้ทำคลิปเกี่ยวกับนักแสดงชายหลังยุค 90 และนักแสดงชายหลังยุค 95 ไปหลายคลิปแล้ว ครั้งนี้แอดได้รวบรวม 10 นักแสดงชายน้องใหม่ในวงการบันเทิงจีนที่กำลังเป็นที่นิยมในปี 2023 มาดูกันว่าใครคือน้องใหม่ที่เข้าตาเรากันบ้างนะคะ น้องใหม่คนแรกฝานจื้อซิน ฝานจื้อซินนักแสดงหนุ่มหล่อวัย 24 ปี เกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน ปี 1999 เป็นนักแสดงสังกัดค่าย J-Walk Studio ที่เริ่มเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของค่ายในปี 2018 หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆมีผลงานการแสดงออกมาเรื่อยๆ ในปีนี้เขาได้รับความนิยมจากละครแก้แค้นเรื่องเขาช่างอันตรายสำหรับฉัน ทั้งทักษะการแสดงรูปลักษณ์ของเขาและน้ำเสียงที่จัดว่าเด็ด เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงดาวรุ่งที่กำลังเป็นที่นิยม และล่าสุดเขารับบทคู่รักแนวโรคจิตเรื่องคนโกหกที่รัก และนายพลสองหน้าในทนายสาวถึงคราวสู้ แฟชั่นเครื่องแต่งกายของเขาดูลงตัว และไม่ว่าเขาจะเล่นบทไหน ทุกบทบาทก็ไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ 2. เฉินซินไห่ เฉินซินไห่เกิดเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปี 2001 ปัจจุบันอายุ 22 ปี เขามีใบหน้าคล้ายคนดังหลายคน อาทิ หยางหยาง เฉินกว้านหลิน หลินอี แล้วก็มีความแอบคล้ายกับหนุ่มจองฮยอนคยู หนุ่มหล่อจากรายการเรียลิตี้ Transit Love 2 จากฟากฝั่งเกาหลีด้วยนะคะ เขาได้รับการขนานนามว่า April Boyfriend จากซีรีส์ดอกไม้ไฟแห่งรัก ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก จนทำให้เขาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ต่อมาเขาก็มีผลงานเรื่องใหม่ที่รับบทเป็นเฉินเจียจิ้น พระรองคนที่ 3 ในเรื่องรักนี้เธอมอบให้ บทบาทตัวละครในเรื่องนี้ยิ่งทำให้ชื่อเสียงของเขาเพิ่มขึ้นมากมาย แทบขโมยหัวใจเหล่าพี่สาวทั้งในจอและนอกจอไปแล้วหลายคน นอกจากมีทักษะการแสดงที่ดีแล้ว เขายังติดท็อป 10 ในการแข่งขันหูโหย National School Class Competition ที่มีความสามารถทั้งร้องและเต้นได้ แถมมีน้ำเสียงที่ไพเราะมาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงน้องใหม่ในวงการบันเทิงจีนที่ครบเครื่องทั้งในเรื่องของการร้องและการเต้น แถมยังมีความสามารถทางด้านการแสดงอีกด้วย ครบจบในคนเดียวเลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ชาวเน็ตยังเพิ่งค้นพบว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อทายาทรุ่นที่ 2 ที่มีฐานะร่ำรวยอีกด้วย 3. จ้าวอี้ฉิน จ้าวอี้ฉินเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดอี้เจิ้ง นักเขียนบทและโปรดิวเซอร์ชื่อดังจากจีนแผ่นดินใหญ่ เขาเกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 1997 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ผลงานเรื่องแรกของเขาก็คือไม่ลืมรักเราในปี 2016 ต่อมาเขาก็เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงจากบทสมทบในละครเรื่องรักแท้มันไม่ง่าย และละครคอมเมดี้บังเอิญพบเธอเลยเจอรัก หลังจากนั้นเขามีผลงานอย่างต่อเนื่อง แต่ผลงานที่สร้างชื่อเสียงและความปังให้กับเขาก็คือมินิซีรีส์แก้แค้นสุดร้อนแรง เสน่ห์ร้ายแสนรักของปีนี้กับบทบาทตัวละครฉิงจือ ต้องบอกว่าเรื่องการแสดงก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ ทั้งในเรื่องการสื่อสารออกมาทางสายตา และท่าทางในแบบนิ่งๆ แต่สมบทบาท นอกจากนี้ปีนี้เขายังมีละครย้อนยุคเรื่องใหม่ Butterfly Love ประกบคู่กับลู่เสี่ยวอี้ ที่ออนแอร์ในวันที่ 12 กรกฎาคมทาง Mango TV จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาลุคเครื่องแต่งกายของเขาก็ช่างน่าสนใจ และนาทีนี้ก็ต้องยกให้เขาเป็นพระเอกดาวรุ่งน้องใหม่อีกคนหนึ่งเลยนะคะ 4 จินเชา จินเชาเป็นนักแสดงและนายแบบเขาเกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน ปี 2000 ปัจจุบันอายุ 23 ปี จินเชามีผลงานละครเรื่องแรกเป็นนักแสดงสมทบเรื่อง Maiden of the Republic ต่อมาก็รับบทนำชายในมินิซีรีส์เรื่อง Emperor and Queen และผลงานที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังก็คือองค์หญิงใหญ่อยู่บน และตงหลานเสีย และล่าสุดเขายังได้ร่วมแสดงในซีรีส์ยอดนิยมจันทราอัสดง รับบทเทพสายฟ้า และมินิซีรีส์เพลงรักข้างกาล แถมยังได้ร่วมแสดงกับฉีเซี่ยเซี่ย คู่ CP ของเขาที่เป็นการทำงานร่วมกันในผลงาน4เรื่องติดต่อกัน เขาเป็นหนุ่มหล่อที่อนาคตยังไปได้อีกไกลนะคะ 5 ไต้เกาเจิ้ง นาทีนี้ความแซ่บความร้อนแรงต้องยกให้พระเอกหนุ่มไต้เกาเจิ้ง แซ่บจริงแซ่บจังทั้งในจอและนอกจอ เขาเกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 1996 ปัจจุบันอายุ 27 ปี ถึงแม้ว่าเขาจะมีงานแสดงยังไม่มากนัก และค่อนข้างหน้าใหม่สำหรับวงการบันเทิง แต่ผลงานที่ค่อนข้างโดดเด่นของเขาก็ไม่น้อย อาทิซีรีส์พีเรียดโรแมนติกคอมเมดี้รักวุ่นๆกับคุณชายขายชาปี 2021 รับบทฉางกวง ตามด้วย Farewell to Arms ปี 2022 กับบทเจ้าเสี่ยวซวนที่ทำให้เข้าตาผู้ใหญ่จนได้รับคำแนะนำให้ไปแคสบทหลินหยินอันจากซีรีส์ชื่อดังอย่างเทียบท้าปฐพี และต่อด้วยซีรีส์สาวใช้ที่รักปี 2022 ที่ทำให้เขาโด่งดังจากความแซ่บหนักจนโดนใจสาวๆแบบถอนตัวไม่ขึ้น จากบทผู้บัญชาการฟางเทียนอี้ผู้แสนคลั่งรัก เห็นในจอแซ่บๆแบบนี้แต่ที่จริงแล้วเขาเป็นหนุ่มอบอุ่นน่ารัก ยิ่งเมื่ออยู่กับแฟนคลับ ไต้เกาเจิ้งจะเปล่งรัศมีความน่ารักคุยได้กับทุกคน และตอบรับด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอ และสำหรับปีนี้เขาก็มีละคร2เรื่องที่ออนแอร์ติดต่อกัน ได้แก่ เจ้าสาวสนองแค้น ออนแอร์ทางแอปโยคู่ และ Wow Your Little Temper เรียกได้ว่าในตอนนี้เขาเป็นอีกหนึ่งคลื่นลูกใหม่ที่กำลังมาแรงสุดๆอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ 6 Cheng Lei ถ้าพูดถึงนักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมก็คงจะขาดพระเอกหนุ่มหล่อ Cheng Lei ไปไม่ได้เลยนะคะ เขาเกิดวันที่ 18 ธันวาคม ปี 1993 ปัจจุบันอายุใกล้จะถึง 30 ปีในเดือนธันวาคมนี้ ส่วนสูง 181 เซนติเมตร จบการศึกษาจากสถาบันวิจิตรศิลป์เหอเป่ย สาขาการออกแบบสถาปัตยกรรม เขาก้าวเข้าสู่แวดวงการแสดงโดยบังเอิญ และมีใบหน้าคล้ายคลึงกับเฉินกว้านหลิน หลี่อี้เฟิง เฉินลั่วเสียน และบางมุมก็มีเสน่ห์แบบดาราเกาหลีพักซอจุนด้วยนะคะ เฉิงเหล่ยโด่งดังจากบทบาทนายพลเซียวหานเซิงในมินิซีรีส์เรื่องพักสลับลวงที่ออนแอร์ในปี 2022 โดยมีผู้ชมรวมกว่า 500 ล้านคน และปริมาณหัวข้อออนไลน์ทั้งหมดเกิน 2,000 ล้านครั้ง แถมในโต้ป้านยังได้รับคะแนนวิจารณ์ไปถึง 7.5 คะแนน ทำให้เขากลายเป็นนักแสดงยอดนิยมในปี 2022 สำหรับปีนี้เขาก็มีผลงานเรื่องใหม่ อลวนรักสถานศึกษากู่หยวนก็ได้รับความสนใจเช่นกัน 7. Huang Jingzhou Huang Jingzhou เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม ปี 1998 เขามีผลงานในโตอิน ปิลีปิลี เหวยปัว และเสี่ยวหงซูก่อนและหลังเดบิวต์ ด้วยทักษะการแสดงอันยอดเยี่ยมและสไตล์ที่หลากหลายของเขา ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากชาวเน็ตจำนวนมาก และครองใจสาวๆจนมีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เขามีแฟนๆที่ติดตามในโตอินมากกว่า 600,000 คน แฟนๆปิลีปิลีมากกว่า 300,000 คน และแฟนๆเสี่ยวหงซูมากกว่า 150,000 คน อย่างไรก็ตามหวงจิ่งโจวถือว่าเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่เพิ่งมีผลงานเรื่องแรกในปีนี้ กับมินิซีรีส์บทเพลงแห่งเฉิงซี ในบทบาทองค์ชายสามเหลียงเฉิน เพียงเรื่องนี้เรื่องเดียวก็สร้างชื่อเสียงให้เขาได้อย่างมากมายในโตอินและสเตชันบี จากนั้นก็มีผลงานในปีนี้อีก 3 เรื่องด้วยกันอาทิ ฉางเซี่ยวเว่ยหยาง รักอีกครั้งได้ไหมถ้าหัวใจยังใช่เธอที่ออนแอร์ทาง WeTV และเพลงรักพ่างการซีรีส์แฟนตาซีดราม่าข้ามภพทะลุมิติ ออนแอร์ทาง TrueID ด้วยความหล่อเหลาและทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม เชื่อว่าในอนาคตเห็นแววสดใสแน่นอนนะคะ 8. โจอี้หลาน โจอี้หลานเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2000 เขาเดบิวต์อย่างเป็นทางการในฐานะนักร้องในกลุ่มพัฒนาชาย ชมรมดนตรีอี้อาน ต่อมาเขาผันตัวเข้าสู่อาชีพการแสดงเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2018 กับภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจสำหรับเยาวชนโกบาเทอร์ เข้าฉายในจีนแผ่นดินใหญ่ ต่อมาก็มีผลงานละครในปี 2020 บูมบูม ตำนานเพลงรักสี่ฤดู และล่าสุดเขายังได้ร่วมแสดงละครโทรทัศน์ยอดนิยม เช่น 20 วัยว้าวุ่น รักยิ้มของเธอ A Little Mood for Love และ The Bond ทักษะการแสดงของเขาได้รับการยอมรับอย่างสูง และสำหรับปี 2023 นี้ถือว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จของเขา เขาได้รับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งแห่งปี 2022 จากงานเหวยปัวไนท์เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2023 ที่ผ่านมา และซีรีส์รักนำทางไปหาเธอที่ออกอากาศในปีนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก จนทำให้เขามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของรายการการจัดอันดับอีกด้วย 9. ฟางเสี่ยวตง ฟางเสี่ยวตงเป็นนักร้องและนักแสดงชาวจีนหนุ่มหล่อหน้าใสที่สูงถึง 183 เซนติเมตร เวลาว่างชอบเข้ายิม ชื่นชอบโมเดลกันดั้ม มีความสามารถเล่นเปียโน เขาเรียนสาขาวิชาเอกดนตรีที่วิทยาลัยดนตรีอู่ฮั่น ถึงแม้เขาจะอายุแค่ 22 ปี แต่ก็มีประสบการณ์ในวงการมาไม่น้อยนะคะ ในปี 2019 เคยเข้าร่วมรายการ Super Vocal Season 2 และมีผลงานเพลงมากมาย เขาเริ่มเดบิวต์มีผลงานการแสดงครั้งแรกในปี 2021 เรื่อง First Love Is You กับบทนักแสดงสมทบ ตามมาด้วยบทพระเอกชีเว่ยในซีรีส์คนรักของฉันหมกมุ่นเล็กน้อย See You Again และล่าสุดในปี 2022 กับบทนักแสดงสมทบในซีรีส์เจอกันนะเจ้าความรักและ First Love ถึงแม้จะเพิ่งเดบิวต์ได้เพียง 4 ปีก็มีแววอนาคตที่สดใสแล้วนะคะ และคนสุดท้ายคือน้องเล็ก Zhou KeYu ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2002 และปีนี้อายุเพียง 21 ปีเท่านั้น Zhou KeYu เริ่มต้นเส้นทางบันเทิงของเขาด้วยการเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกภายใต้สังกัด J-Walk New Joy ในปี 2018 และได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวงเบส ต่อมาเขาได้เข้าร่วมแสดงความสามารถพิเศษในรายการช่วง 2021 จนติดอันดับที่ 10 ของรายการ กลายเป็นอดีตสมาชิกของวงบอยแบนด์จีน Into One และในปี 2019 ได้มีผลงานละครเรื่องแรกโดยเป็นพระเอกของเรื่อง Remember My Boy ซีรีส์จีนแนวรักวัยใส จากนั้นปี 2022 เขามีโอกาสได้เข้าร่วมแสดงในฐานะนักแสดงสมทบ โดยเป็นแขกรับเชิญในซีรีส์ Only for Love ที่นำแสดงโดยไปลู่และหวังเฮอตี้ ที่คาดว่าจะได้ออกอากาศภายในปีนี้นะคะ นอกจากทักษะด้านการแสดง การร้องและการเต้นแล้ว skill การ entertain สร้างเสียงหัวเราะของหนุ่มน้อยคนนี้ก็ดีใช่ย่อยเลยทีเดียว ซึ่งดูได้จากการเข้าร่วมรายการทีวีชื่อดังของจีนอย่าง Happy Camp ส่วนทักษะด้านภาษาอังกฤษนั้นน้องสามารถสนทนาได้แบบน้ำไหลไฟดับ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าสนใจอย่างมากนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับน้องใหม่ทั้ง 10 ท่านนี้มีใครเข้าตาถูกอกถูกใจกันบ้างคะ หรือมีน้องใหม่คนไหนที่อยากเพิ่มเติมสามารถร่วมพูดคุยเสนอความคิดเห็นกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ